สวัสดีในวันแรกของการทำงานในสัปดาห์นี้ของคุณผู้ชมส่วนใหญ่นะครับที่ลมหนาวมาเยือนให้คนกรุงเทพได้สัมผัสกันแล้ว ซึ่งข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ของเราวันนี้แน่นอนแหละมีข่าวสารกิจกรรมงานใหญ่ๆที่จัดขึ้นเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์มาให้ชมกัน และเราก็ยังมีตัวอย่างเรื่องย่อพร้อมเกร็ดภาพยนตร์ให้ได้ชมกันด้วยกับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ครับ ส่วนข่าวแรกในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันเลยกับงานที่เต็มไปด้วยการแสดงทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าจากหลากหลายภาคที่น่าชมน่าสนใจที่จะมีขึ้นในทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยครับอย่างเหมันหันษาสังคีตศาลาพาเพลินครับ
เนรมิตบริเวณสนามหญ้าหน้าสังคีตศาลา พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ให้กลายเป็นเวทีการแสดงดนตรีและการแสดงสดที่น่าชมหลากหลายชุดสำหรับเหมันหันษา สังคีตศาลาพาเพลิน โครงการดนตรีสำหรับประชาชนปีที่ 64 ซึ่งจะมีทั้งการแสดง การบรรเลงหลากหลายรูปแบบ ทั้งการแสดงโขน ละคร วิพิธทัศนา และการบรรเลงดนตรีไทยสากล โดยสำนักการสังคีต กรมศิลปากร โดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นวันแรก ซึ่งเปิดฉากด้วยการแสดงรำอวยพร เพื่อเป็นการอำนวยอวยชัย ให้นักแสดงและผู้ชมมีแต่ความสุข ประสบพบแต่ความโชคดีในชีวิต ซึ่งการแสดงนี้ก็ได้สร้างสรรค์ขึ้นใหม่ ทั้งบทประพันธ์ และกระบวนท่ารำ โดยกำหนดผู้แสดงเป็นตัวละครเอก จากการแสดงในแต่ละเรื่องของทั้งโขน และละครอย่างเช่น โกมินกับธนูทองจากโกมิน มัสลุมกับนางเกศราจากเรื่องราชาธิราช พระรามกับนางสีดาจากเรื่องรามเกียรติ์ สุวรรณหงษ์กับนางเกศสุริยงจากละครนอกเรื่องสุวรรณหงษ์ ต่อด้วยการแสดงที่ทั้งอ่อนช้อยน่าชม เปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง ยากที่จะละสายตา กับการแสดงชุดนฤตยมหกรรม ที่ผสมผสานการแสดงสี่ภาคเข้าด้วยกัน อย่างวิจิตรการตาแห่งนาฏกรรมไทย อย่างภาคเหนือ สุพนารีศรีล้านนา การแสดงขบวนฟ้อนเจ้านายทางเหนือ ฟ้อนเมืองและฟ้อนเล็บ ซึ่งเป็นการฟ้อนตามจารีตแบบล้านนา สอดคล้องเข้ากับลีลาท่วงท่าให้เข้ากับยุคสมัย หรือจะเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมแห่งแดนด้ามขวานชาวใต้ อย่างพราโนราผูกท่าจับ เป็นการแสดงรำโนราหมู่ชายล้วน ซึ่งมีลีลาแบบนาฏลักษณ์เดิมที่สืบสานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ที่นำมาผูกเรื่องร้อยเรียงให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากชมการแสดงทางวัฒนธรรม และการแสดงร่วมสมัยก็ไปกันได้ ที่สังคีตศาลาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมปีหน้า สามารถสอบถามตารางการแสดงชุดต่างๆ ได้ที่สำนักการสังคีต เบอร์โทรศัพท์ 02 224 1342 ได้ในวันและเวลาราชการเท่านั้นค่ะ
จากการแสดงทางวัฒนธรรมที่น่าชม แล้วยังมีให้ชมกันทุกอาทิตย์ ก็เปลี่ยนไปเอาใจคอเทศกาลดนตรีกันบ้าง กับอีกหนึ่งงานดีๆ ที่น่าจะถูกใจคอเทศกาลดนตรีสายโจ๊ะทั้งหลายแน่นอนเลย กับเทศกาลดนตรีเซิ้ง4สุดสวิงริงโก้ Thai Dance Music Festival ครับ
เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คให้คนที่มีดนตรีในหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนอายุเท่าไหร่ได้ไปสนุกกันสำหรับเทศกาลดนตรีม่วนอีหลีส่งท้ายปี อย่างเซิ้งสี่สุดสวิงริงโก้ Thai Dance Music Festival เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ JJ มจตุจักรและแน่นอนงานนี้ก็ต้องมีศิลปินนักร้องพาเหรดขึ้นเวที สลับกับเหล่าดีเจสแคทแผ่นไปส่งมอบความสุขส่งท้ายปีกันมากมายตั้งแต่หัววัน ไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีเจ้าของเพลงดังในอดีตจากเมืองล้านนา นกแล วงดนตรีผู้มีท่วงทำนองเป็นเอกลักษณ์จุลโหฬารวงดนตรีมากความสามารถศรีราชาร็อกเกอร์ วงดนตรีเจ้าของเพลงดังสุดฮิตติดปากผมรักเมืองไทย มอคค่าการ์เด้น ศิลปินคนดังเจ้าของเพลงสาวบางโพตู้ดิเรก และอีกเพียบ รวมถึงวงดนตรีแนวเพลงเรเก้สกา กลุ่มแรก ๆ ที่บุกเบิกแนวเพลงนี้ในเมืองไทย ทีโบน ที่ยังคงความเก๋าบนเวทีได้ดีแบบไม่มีตก ก่อนที่เหล่าคนลูกทุ่งจะครองเวทีให้ได้สนุกออกสเต็ปแบบไทยสไตล์กันแบบยาวๆ อย่างสองศิลปินขวัญใจคอเพลงลูกทุ่งไทย อย่างอาภพรนครสวรรค์ที่ควงคู่ไปกับลูกทุ่งจอมชี้นิ้ว ยิ่งยงยอดบัวงาม ตามมาด้วยศิลปินตลกคนดังความสามารถเหลือล้น ตุ๊กกี้ชิงร้อย ในนามตุ๊กกี้ทีเคแบนค่ะ
ยังไม่หมดนะครับ เราก็ยังมีความเคลื่อนไหวของคนดังจากแดนกิมจิมาฝากกันด้วย เมื่อค่ายบันเทิงยักษ์ของเกาหลีใต้อุลลิมเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ออกมาประกาศว่าศิลปินในค่ายอย่างวงแจฮยอนก็ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยครับ
ทำเอาแฟนๆ เหล่า Golden Nest ใจหายใจคว่ำไปตามๆ กันเลยนะคะ เมื่อต้นสังกัดบูลิมเอนเตอร์เทนเมนต์ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการ เพื่อยืนยันว่าหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์จากแดนโสม Golden Child อย่างบงแจยอน มีผลตรวจเชื้อโควิด -19 เป็นบวก แต่ไม่มีอาการ ซึ่งเจ้าตัวก็กักตัวแยกออกจากเพื่อนๆ ในวง และทีมงานที่ใกล้ชิดทั้งหมด ก่อนที่ทางต้นสังกัดจะทำการฆ่าเชื้อโรคในหอพักและสำนักงานใหญ่ พร้อมสั่งให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องแยกกักตัวและเข้ารับการตรวจหาเชื้อ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขของเกาหลีใต้กำหนด อีกทั้งยังได้พักงานทัวร์คอนเสิร์ตทั้งหมดอีกด้วยค่ะ โดยศิลปินหนุ่มไอดอลบงแจยอน ก็เป็นหนุ่มน้อยเกาหลีใต้วัย 21 ปี จบจากชิคาโกสหรัฐอเมริกา มีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษดีเยี่ยม และเข้าร่วมเป็นสมาชิกวงบอยแบนด์ Golden Child ตั้งแต่ปี 2518 ก่อนจะปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรกในชื่อดำละดี เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2560 และมีชื่อเสียงโด่งดังกลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆ ค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงที่น่าจะถูกใจคอหนังกันแล้วกับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ตอนนี้ Mr. Movie อยู่ตรงนี้แล้ว และเตรียมหนังใหม่มาอัปเดตกันด้วย สวัสดีคุณนัทด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณอีด สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็เป็นสัปดาห์ท้ายๆของปี 2563 แล้วนะครับ แต่ก็ยังคงมีภาพยนตร์ใหม่ส่งเข้าฉายให้ได้ชมกันค่อนข้างเยอะเลยล่ะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับก็มีให้ได้ชมกันถึง 5 เรื่องด้วยกันครับ
เอาเห็นว่ามีความแตกต่างมีความหลากหลายกันด้วยนะครับ แบบนี้เนี่ยจะไปเริ่มเรื่องไหนกันก่อนให้คุณนัทเลือกเลยครับ
ได้เลยครับงั้นผมขอเริ่มด้วยภาพยนตร์ของบ้านเรากันก่อนเลยนะครับ กับภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าอย่างวอนเธอครับ
และที่ไปคุยกับโอมมันโอเคแล้วเหรอ
กับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ถ่ายทอดออกมาเป็น
คิดว่ามันดีปะ
เป็นคำสัญญาของเรา
4 เรื่องราว 4 มุมมองที่แตกต่างกัน
ว่าเดี๋ยวจะเป็นเพื่อนเราเสมอ
นำแสดงโดยฟ้าสาริกา มีนพีรวิทย์ เซนต์สุภพงษ์และพีคพีมพล
อะไรนะ
เมื่อนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันดันมาตกหลุมรักกันเอง
เธอไม่รู้ว่าคนพิเศษไม่ได้มีแค่คนเดียว
และไม่สามารถหาสมการใดมาแก้ไขปัญหาความรักในครั้งนี้ได้
แต่เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่า การที่ได้เจอคนที่รักเรา
เพราะแต่ละคนต่างก็เป็นพระเอกนางเอกในเรื่องราวของตัวเองเสมอเหตุการณ์ต่างๆเลยซับซ้อนยิ่งชุลมุน
กูขอคุยหน่อย ความจริงของเนเน่
เราอยากรู้อะ
มากยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะได้เห็นถึงเรื่องราวความสุข
ว่ามันยังรักเราอยู่ไหม
ความเศร้า น้ำตาและเสียงหัวเราะครับ
นักแสดงแต่ละคนนะครับก็รุ่นใหม่แล้วมีความใสๆทั้งนั้นเลย ก็เป็นหนังรักวัยรุ่นที่น่าชมอีกหนึ่งเรื่องเลยใครที่ชอบแนวนี้นี่ไปชมกันได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ แต่เห็นหน้าใสๆแบบนี้ต้องบอกว่าฝีมือการแสดงนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
เอาใครมีเวลาว่างอย่าลืมไปชมไปอุดหนุนหนังไทยของเรากันด้วยนะครับ
เห็นด้วยเลยครับ แต่ใครที่ไม่ชอบแนวนี้นะครับ ก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ อย่างภาพยนตร์แนวสยองขวัญ Horizon Line นรกเหินเวหาครับ ซึ่งก็เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากผู้เขียน Ten Cloverfield Lane และ The Shallows ที่เล่าเรื่องการเอาชีวิตรอดสุดระทึกของคู่รักคู่หนึ่ง ที่ต้องเอาชีวิตมาฝ่าความน่ากลัวในระดับความสูงเสียดฟ้า บนเครื่องบินเล็กกับเที่ยวบินที่ควรจะเป็นแค่เที่ยวบินระยะเวลา 99 นาที แต่หลังจากเครื่องบินขึ้นเพียงไม่กี่นาที นักบินก็ดันมาหัวใจวายเสียชีวิตลงตรงนั้น ทำให้เขาทั้งคู่ต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ครับ และภาพยนตร์ดราม่าคอมเมดี้จากเรื่องจริงสุดน่ารัก สู่หนังสือขายดีระดับโลก และหนังฮิตขวัญใจผู้ชม A Street Cat Named Bob จนมาสู่หนังภาคต่อที่จะทำให้คุณได้อบอุ่นหัวใจอีกครั้ง กับเรื่องราวมิตรภาพความสัมพันธ์ของเจมส์และแมวเพื่อนซี้อย่างบ๊อบใน A Gift from Bob ของขวัญจากบ๊อบครับ
That's what Christmas is about.
หรือจะเป็นผลงานของผู้กำกับมือฉกาจว่องกาไวในแนวตลกอาชญากรรมดราม่านำแสดงโดยทาเคชิ คาเนชิโร่ เหลียวเฉาเหว่ย และหลินชิงเสีย ในผู้หญิงผมทองฟัดหัวใจให้โลกตะลึงครับ
แต่ละเรื่องเนี่ยน่าชมทั้งนั้นเลยนะครับและอย่างที่คุณนัทได้บอกไว้ต่างแนวกันอย่างสุดขั้วมีทั้งสยองขวัญดราม่า comedy อาชญากรรมรวมถึงแนวโรแมนติกของหนังไทยเรื่องแรกด้วยนะครับหลากหลายแนวด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันสำหรับน้องๆหนูๆให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้พาไปชมกันครับ อย่างโซลมหัศจรรย์วิญญาณอลเวงครับ ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Pixar Animation Studio ที่จะทำให้เราได้สำรวจชีวิต จิตวิญญาณผ่านผลงานแอนิเมชันกับเรื่องราวของชายวัยกลางคนที่มีอาชีพเป็นครูสอนดนตรีในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง และได้รับโอกาสสุดยิ่งใหญ่ในชีวิต แต่การก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวกลับทำให้เขาจากโลกไปก่อนวัยอันควร เขาจึงตั้งใจมุ่งมั่นที่จะกลับมาสู่ชีวิตของเขาอีกครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากวิญญาณจอมแก่แดดที่ไม่เคยเห็นข้อดีของการมีชีวิตอยู่ครับ
I mean, this I gotta see.
I'm feeling alive. I'm feeling alive, alive, alive.
แล้วก็จริงๆด้วยนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยต้องถูกใจกันแน่นอนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ตอนนี้ครบแล้วกับ5เรื่องสำหรับภาพยนตร์ใหม่ที่เข้าฉายในสัปดาห์นี้แต่ละเรื่องน่าชมมากๆนะครับ
ครับคุณผู้ชมที่ชอบเรื่องไหนแนวไหนก็ไปชมกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราไปชมกันดีกว่าครับว่าในวันพรุ่งนี้มีการจัดงานจัดกิจกรรมอะไรกันบ้าง ให้ได้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มด้วยงาน Bowl of Gift ที่ไอคอนสยาม ต่อด้วย Christmas Festival Market ที่ศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา ปิดท้ายด้วยทีกิฟต์คริสต์มาสมาร์เก็ตที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ
ดูแล้วก็น่าไปกันหลายงานเลยนะครับ
ถูกต้องเลยนะครับส่วนตอนนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนขอลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ